ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งนายกอบจ.รอบนี้หลายคนจะจับตาไปที่จังหวัดใหญ่ๆนะครับแต่บางจังหวัดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปอย่างเช่นที่พัทลุงปรากฏว่ามีเสียงตอบรับที่ดีจากคนในพื้นที่รวมไปถึงผู้สมัครนะครับที่กระตือรือร้น 5 คนเนี่ยมาร่วมเวทีดีเบตทั้ง 5 คนนะครับโจทย์ใหญ่ของที่นั่นอาจจะไม่ใช่งบประมาณครับแต่เป็นคนในพื้นที่ที่พัทลุงเนี่ยเป็น1ใน 5 จังหวัดที่ติดอันดับยากจนที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีโจทย์อีกมากมายที่ท้องถิ่นจะต้องแก้ไข
ชาติชายเกตครับขอบคุณมากนะครับ
จะไม่มีการซื้อเสียงและจะสร้างความโปร่งใสในการเลือกตั้ง
ท่านที่สองครับคุณประสิทธิชัยหนูนวลนะครับ ท่านที่สามครับคุณพาหอม
อบจ. พัทลุงครั้งนี้นี่เป็นคำยืนยันตรงกันจากผู้สมัครนายกอบจ.และตัวแทน 5 คนครับที่เข้าร่วมเวทีดีเบตนะครับ แหล่งให้เทือนการเมืองใต้เลือกตั้งอบจ.พัทลุงปี 2568 นี่เป็นชื่อเวทีที่ ThaiPBS จัดร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณและเครือข่ายภาคประชาชนครับรวมไปถึงสื่อมวลชนในพื้นที่ร่วมกันจัดขึ้นนะครับที่จังหวัดพัทลุงมีผู้เข้าร่วมจำนวนมากครับผู้สมัครหลายคนครับแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับนโยบายต่างๆนะครับทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมในการเข้ามาตรวจสอบการใช้งบประมาณ
ท่านที่สองครับคุณประสิทธิชัยหนูนวลนะครับ
การพัฒนาด้านการศึกษาการดูแลผู้พิการผู้สูงอายุกลุ่มเยาวชนและผู้ป่วยติดเตียงรวมไปถึงการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวเพราะว่าจังหวัดพัทลุงมีฐานทรัพยากรที่สำคัญจำนวนมากครับ
ท่านที่สามครับคุณพา
แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับพัทลุงกลับติด1ใน 5 จังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศโดยนักวิชาการมหาวิทยาลัยทักษิณเห็นว่าการยกเรื่องการเลือกตั้งที่โปร่งใสเข้ามาแสดงจุดยืนในวันนี้จะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับการเลือกตั้งท้องถิ่น
2 นาที
ที่อาจจะส่งแรงกระเพื่อมเชิงบวก
แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นการนำเสนอ
ต่อการเลือกตั้งระดับประเทศครับ
ก็ถือว่าผ่านพ้นไปแล้วทีนี้
ทุกคนเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะพูดเรื่องนี้หรือว่าสื่อสารเรื่องนี้ออกสู่สาธารณะอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้จริงๆครับมันก็เป็นประโยชน์ เชิงสาธารณะแก่พื้นที่ของท้องถิ่นเองหรือพื้นที่ระดับประเทศต่อไปด้วยครับ
การเลือกตั้งนายกอบจ.พัทลุงครั้งที่ผ่านมาจังหวัดพัทลุงมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดในประเทศนะคะคิดเป็นร้อยละ 78.04 และยังเป็นอันดับ 4 ของทั้งประเทศที่มีบัตรเสียน้อยที่สุดร้อยละ 3.29 สะท้อนถึงความตื่นตัวของคนในพื้นที่ต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งจังหวัดพัทลุงมีงบประมาณที่ถูกใช้ผ่านอบจ.ปีละกว่า 500 ล้านบาทค่ะ
อย่างไรก็ตามครับการเลือกตั้งนายกอบจ.พัทลุงนะครับเป็นการชิงแชมป์ที่แพ้ไม่ได้ระหว่างตระกูลธรรมเพชรซึ่งครองแชมป์มานานหลายสมัยครับกับผู้ท้าชิงจากผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลรัชกิจประการโดยมีนางณทีและนายพิพัฒน์ ถือว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนที่สำคัญครับ